แต่ทางด้านของบนสะพานลอยรัชดาลาดพร้าวยังเคลื่อนตัวได้ดีทั้งสองด้านค่ะ ในช่วงหน้ามีรายงานเพิ่มเติมค่ะ
ศูนย์ข่าวจราจร สนับสนุนโดย
ขโมยสามคอรถเป็นไรมากไหมคะ อุ้ยนิดเดียวจริงๆสงสัยผ้าเบรกป้าจะหมดนะคะ
ป้าขับรถยังไงเนี่ยแล้วป้าไม่มีประกันเหรอคะ
อ๋อไม่มีลูกไม่มีไม่มีมีแต่ประกันชีวิตเพราะร้อยวันพันปีคุณป้าไม่เคยชนใครเลยลูกนี่เป็นผลกุศลที่คุณป้าทำมาละคะคุณหนูเลยเป็นนิดเดียวจริงๆงั้นงั้นป้าต้องรีบไปนะลูกนัดพระเอาไว้นะลูกนะป้าจะต้องไปตัดกรรมอีกเก้าวัดแล้วกุศลผลบุญนะป้าจะส่งมาให้หนูนะลูกนะขอให้หนูโชคดีนะคะลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กรณีนี้คงได้แต่ไปแก้กรรมละครับ
แกวันนี้ฉันซวยมากๆเลยขับรถนะอยู่ดีๆก็มีป้าแก่ๆมาชนอ่ะ ชนอีกแล้วเหรอ ชนอีกแล้วเหรอ วันนี้ไปโดนไปสองรอบแล้วอ่ะ
นี่น้องขับรถเป็นป่ะอ้ามอึ้ง กระจกหลังมีดูไหม
พี่ชนหนูอะค่ะ
ก็ใช่คุณเบรกขนาดนี้ใครไม่ชนก็หมาแล้ว
เออเอาเป็นว่าพี่มีประกันหรือเปล่าอะคะ
ไม่มีปัญหาอะไรมากว่ะ ขับรถในการขับรถนะไม่กับพี่
อันพี่ก็เรียกประกันสิคะให้ประกันมาซ่อมได้เปล่าอะ
ประกันไม่มี มีอย่างอื่นเอาอ่ะ
เอ้ย แล้ว
อยากได้ไหมอย่างอื่นนะเอามะ ไปแล้ว
พี่ไปไหนอะแล้ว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 ใครจะซ่อมรถหนูอะ พี่ โอ้ยทำไมมัน
โอ้โหกรณีนี้คงได้แต่บัตรเบง
ของพี่เองค่ะสิ่งนี้เป็นของพี่น้องเอาของพี่ไปทำไมเนี่ย
คือผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่ผมให้พี่คืนนะครับขอโทษครับพี่พี่ผมขอโทษครับพี่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ไม่ได้น้องต้องไปหาประกันมาชดใช้ให้พี่สิ
พี่ พี่ผมขอโทษพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆพี่
อืมกรณีนี้คงได้แต่ฟังนิยายน้ำเน่า ต่อนนี้ไปเจอทุกกรณีอย่างนี้ก็อุ่นใจครับกับนวัตกรรมใหม่ของความคุ้มครองกรมธรรม์สามกันชนให้ความคุ้มครองรถคุณเมื่อถูกรถคู่กรณีไม่มีประกันชนพร้อมซ่อมรถคุณด้วยวงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทกรมธรรม์สามกันชนกันเคราะห์จากทุกกรณีรถที่ไม่มีประกันมาชนรถคุณ คุ้มครองคุ้มค่าคุ้มราคาอีกขั้นของการประกันภัยแนวคิดใหม่สามกันชนโดยเอเชียประกันภัย